สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้ข่าว สามสิบสอง มิติของเราได้มาติดตามเหตุการณ์ ตอนนี้ได้มีข่าวแพร่ระบาดอยู่ในสังคมออนไลน์ว่า ในประตูวิศวะ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งตีนดอยสุเทพ ได้มีปรากฏการณ์ ซี เอ็ม ยู คิ้วยามเกิดขึ้นใน Facebook อย่างหนักวันนี้ทีมข่าว สามสิบสอง มิติวันนี้จะมาติดตามรายงานกันครับผม
อ่า เดี๋ยวให้แนะนำตัวค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ พี่ก๊อตเขาชื่อพี่ก๊อตค่ะ ทำงานกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่ คะ
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงทุ่มหนึ่งเนาะถึงกี่โมงคะ
เจ็ดโมงครับ
อ๋อ ทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ อ่าหันหน้ามองกล้องหน่อยค่ะ พี่แกเขินวันนี้แบบยังไม่ยังไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มีแฟนเพจมาสัมภาษณ์นะคะ แล้วเป็นคนที่ไหนคะ บอกได้ไหมเอ่ย แกเขินจริง ๆ นะคะ
เชียงดาว
อ๋อ เชียงดาว อ่า ทำงานที่นี่ได้กี่ปีคะเอาเดินหนีเดินตามสิ
สองเดือน
อะไรนะคะ
สองเดือน
สองเดือนนะคะ เป็นไงบ้างตอนนี้มีคนไลค์กว่าหกพันคนแล้วค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ไม่รู้ตัวครับ
งง อะไรนะคะ
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว งงนะคะ ตอนนี้ยังงงอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเท่านี้ก่อนดีกว่าให้พี่เขาทำงานนะคะ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วคะเนี่ย ตีหนึ่งสี่สิบสามนะคะ จะตีสองแล้วนะคะ ทุกคนไปนอนได้แล้วนะคะฝากบอกฝันดีหน่อย เออ นั่นแหละค่ะ เขาเขินจริงๆค่ะ นะคะ โอเค bye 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 หน่อยค่ะ ไม่นะคะ เท่านี้นะคะ bye bye เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ว่าเราจะไปตามล่าพี่ยามคนไหนต่อนะคะ
เดี๋ยวไปขอสัมภาษณ์หน้ามอเร็ว